สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันหยุดค่ะ ตัดผมให้คุณพ่อเนาะ เพิ่นเป็นสามีของน้าค่ะ แต่ว่าคุณครูเอิ้นเพิ่นว่าพ่อแต่น้อย เอิ้นเพิ่นพ่อ เอิ้นเพิ่นแม่แต่น้อยเลย เพราะว่าแต่น้อยน้อยไปตลาดไปหยังก็มีแต่เพิ่นเอาไปนำ เพิ่นสิเอิ้น เพิ่นสิเอาไปเป็นลูกอะนะ ไปตลาดตะลีนำเพิ่นตลอด ขี่สามล้อไปค่ะ ไปนำคุณพ่อเนาะ ก็เลยเพิ่นก็มาให้ตัดให้ตลอดนั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสว่า เออ เก็บคลิปไว้ตัดผมให้เพิ่นเนาะ นี่ล่ะค่ะที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนกำแพง เพิ่นเว้าภาษาไทย เพิ่นสิเอิ้นครูว่าอีน้าใหญ่ อีน้าใหญ่ อีนายใหญ่ เพิ่นเอิ้นอีนายใหญ่ เพิ่นเว้าภาษาไทยเนาะ ปนนำ ครูก็ตัดค่ะ ก็ตัดให้เพิ่นตามเจ้าของตัดเป็นนั่นล่ะ ตามถนัดเจ้าของนั่นล่ะ ก็ใส่รองเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ ที่ ที่ตัดเนาะ ก็ค่อยค่อยตัดไปค่ะ ตัดให้เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว ดูแลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ดูแลทางให้เงิน บ่ บ่ได้ให้เงินใช้ก็ให้เป็นบางโอกาส ก็ดูแลทางกายแทน ตัดผมตัดหยังให้ ก็ดีกว่าบ่ได้ดูแลเพิ่นเลยหั้นนะค่ะ เพิ่นดูแลคุณครูแต่น้อยน้อยเดะนี่ ไปไสก็เอาไปนำตลอด เพิ่นมาอยู่นำ อั่น แม่ ก็เอิ้นเพิ่นพ่อแต่ใด ครูก็ใส่เบอร์ เบอร์สองก่อนค่ะ ตัด ตัดให้เพิ่นน่ะ ใส่เบอร์สองก่อน ใส่เบอร์สองแล้วก็มาไล่เบอร์สาม แล้วก็มาไล่เบอร์หนึ่งขึ้นไปนะคะ ไล่เบอร์หนึ่งขึ้นไปแล้วก็บ่ใส่เบอร์ ตัด อ่า รอบข้างมันออกแล้วก็ค่อยกันเอานะค่ะ ค่อยค่อยตัดไปนั่นล่ะเนาะ ฝึกไปนำ ฝึกฝีมือเจ้าของล่ะค่ะ ก็มีแต่พ่อให้ตัด พี่ชายจั่งซี้ พี่ชายก็มาให้ตัดให้ หัดตัดให้ผู้ชายก็ตัดให้ลูกให้หลานให้พ่อ ให้พี่ชาย ให้ลุงนะคะ ลุงหน้าบ้าน ส่ำพ่อคือกันนั่นล่ะ เพิ่นก็มาให้ตัดให้อยู่คันยามว่าง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยใช้ เพิ่นย้านเราบ่ว่าง แต่ว่านี่ก็เสาร์อาทิตย์คุณครูก็ว่างค่ะ มื้อฝนมันตกไปไสบ่ได้เนาะ คันไปก็ได้ไปใส่ปุ๋ยมันนั่นล่ะค่ะ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้ไปไส ใส่ปุ๋ยมัน ก็บ่ได้ไป ก็เลยได้ตัดผมให้พ่อนี่ล่ะมื้อนี้ เพิ่นก็มาแต่เลี้ยงวัว เพิ่นเอาวัวเข้าคอกแล้วเพิ่นก็มาหาให้ตัดผมให้ค่ะ ค่อยเล็มค่อยตัดไป ตัดทั้งหมดสิบเจ็ดนาทีนะคะ คุณครูตัดให้เพิ่นสั่วสิแล้วเด้อ สิบเจ็ดนาที เกือบสิบแปดนาที ใช้เวลาตัดอันนี้คุณครูตัดบางส่วนมาให้เบิ่งนะคะว่า ตัดออกมาแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะ ใช้เวลาหัวละประมาณสิบ สิบเจ็ดนาทีค่ะ ตัดผม ทั้งรวมกันรวมหยังแล้วเนาะ ก็ค่อยค่อยตัดไปนั่นล่ะค่ะ ก็คือค่อยฝึกไปอิหยังก็ได้ เฮ็ดบ่เป็นเราค่อยฝึกเราก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะ ทีแรกมันก็บ่งามดอก ตัดไปตัดมามันก็เป็นทรงอยู่ ค่อยตัดค่อยหยังไปก็ได้ทรงได้หยังไปค่ะ ค่อยฝึกไป จับแบตเตอเลี่ยนก็ค่อยหัดค่อยฝึกเบิ่งใน YouTube ว่าเขาจับจั่งใด เขาตัดไปทรงใด แล้วก็ยามเวลาพาสามีไปตัดอยู่นำร้านน่ะค่ะ คุณครูสิมักเบิ่งว่าเขาตัด เขาตัดทางหน้าเขาสิตัดไปทางใด เขาตัดทางหลังเขาสิสะบัดแบตเตอเลี่ยนไปทางใดนะคะ เวลาครูไปอยู่คุณครูก็สิเบิ่งช่างเขาเจ้าเฮ็ด ว่าตัวนี้นี่สิสะบัดไปจั่งใดมันค่อยสิเป็นแบบนี้ ก็ค่อยตัดไปค่ะ เฮ็ดตาม เบิ่งใน YouTube นำ แล้วก็เบิ่งใน อ่า เบิ่งในไอ้เขาเจ้าช่างน่ะ ยามพาสามีไปตัดผม ครูสิมักเบิ่งเขาเจ้าตัด ว่าเขาเจ้าสิตัดหม้องนี้เขาเจ้าสะบัดหวีไปทางใด สะบัดเอาผมมาจั่งใดสิได้ทรงนี้จั่งซี้ ส่วนมากก็มีแต่ลองทรงนี่ล่ะเนาะค่ะ ที่ตัดกัน ค่อยค่อยตัดไปค่ะ มื้อนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บางทีเราก็มีความสุขในการได้ดูแลเพิ่น ก็อยากมาหาเรา เพิ่นก็อยากมาตัดให้ อีหน้าใหญ่ ซื้อเสื้อผ้าให้ใส่แต่น้อยน้อยพู้น ส่ำเป็นลูกผู้หนึ่ง ตัดให้ค่ะ มื้ออาทิตย์หว่างอย่างนี้ก็ตัดให้เมียเพิ่น ตัดให้แม่ มาให้ตัดให้แต่เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าคุณครูบ่ได้ลงคลิปตอนตัดให้แม่ อันนี้ลงคลิปตัดให้พ่อก็เลยลงคลิปเนาะค่ะ เทิงบ่ทันได้มีคลิปหยังลงล่ะหวา มื้อนี้ก็ดาย ก็เลยเอาคลิปที่เจ้าของเฮ็ดนี่ล่ะลง เบิ่งทรงผมเพิ่นค่ะ อันนี้คุณครูตัดได้ที่แล้วก็นี่ถอดใบแล้วค่ะนี่ ถอดเบอร์ออกแล้ว เบอร์ถ้าถอดแล้วมันต้องค่อยค่อยตัดเนาะ เราบ่ได้ฝีมือเราก็ค่อยค่อยตัด ถอดเบอร์มาเก็บข้างมัน เก็บทรงเก็บข้างแล้วค่ะ
ซุมื้อคือได้ไป เฮ็ดมันอยู่นาเจ้
ถ้าถอดเบอร์นี่ต้องระวัง
ซุมื้อคือได้ไปเฮ็ดมันอยู่นาเจ้
คุณครูก็ระวังคือกัน
เต่าบ่
ย้านมันแหว่ง ทีแรกตัดบ่เป็นก็ถอดเบอร์ก็แหว่งแหน่จักหน่อยอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่นะคะ แต่ว่าถึงสิบ่งามก็ไคกว่า <laughs> ไคกว่าแต่ก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะ ที่เฮ็ดคลิปก็ได้ ถ้าคุณครูให้ข้อมูลอิหยังที่ อ่า มันบ่ถูกต้องหรือว่าผู้ใดรู้อิหยังหลายกว่าคุณครูก็ขอคำแนะนำกลับคือกันเด้อค่ะเด้อ อ่า มื้อนี้ก็มีพี่เพจหากินหาเลาะเพิ่นก็มาให้ข้อมูลอยู่ค่ะว่ายอดวิวเราน่ะ เราเบิ่งตามเขาจะขึ้นเป็นกราฟเขาเนาะ ก็เลย คุณครู แต่ว่าคุณครูนั่นเอาข้อมูลที่พี่เพิ่นเอาส่งมาให้แปลมาให้เบิ่งนะคะว่าเขาเช็กกันแบบใด คุณครูก็เลยบ่ได้ บ่ได้รู้ แต่ว่าพี่เพจหากินหาเลาะเพิ่นก็มาให้ข้อมูลช่วยนำค่ะ อยู่ใน อยู่ในใต้ไอ้คอมเมนต์ของไอ้ที่คุณครูลงคลิปสั้นไว้นั่นเนาะค่ะเนาะ ก็พากันค่อยค่อยเก็บไปค่ะ แต่ว่านาทีสตรีมน่ะค่ะ มันไม่มีกำหนดเวลาค่ะ คือคุณครูเว้านั่นล่ะ อันนี้คุณครู คุณครูก็มีประสบการณ์มาแล้ว คือเขาไม่กำหนดเวลานะคะ นาทีสตรีม ก็ค่อยค่อยเก็บไปค่ะ แล้วนาทีที่มันหายไปนั่นคุณครูก็บ่มั่นใจว่ามันหายไปเพราะหยังเนาะ แต่ที่คุณครูมั่นใจก็คือที่เราไลฟ์สดแล้วเราบ่ได้บันทึกไว้ที่มันหายไป อันนี้คือมันหายไปจริงๆนะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นบางคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ไลฟ์สดมันก็หาย อันนี้คุณครูก็บ่รู้ว่ามันหายไปได้จั่งใดนะคะ อันใดที่บ่รู้ก็บอกว่าบ่รู้ค่ะ คันเราให้ข้อมูลไปแบบผิดผิดก็สิว่าเรา อ่า เหมือนเราตั๋วกันเนาะ อันใดที่คุณครูรู้คุณครูก็เว้าตามความจริงนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็กันให้ ให้พ่อแล้วนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ อาจสิเบิ่งโล้นโล้นแหน่จักหน่อยทางข้าง เพราะว่าผมเลาหงอก มันมองบ่เห็นเนาะค่ะ สีขาวขาว ผมหงอกหลายแล้ว ผมหงอกหลาย พ่อก็ดาย เฒ่าแล้วค่ะ ได้เงินผู้เฒ่าเบิดละ ทำงานแล้ว มี แต่กี้เฮ็ดงานโรงน้ำแข็ง เกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำนะคะ หกสิบปีแล้วก็บ่ได้เฮ็ดละ ก็เลยมาอยู่บ้านเลี้ยงวัวบัดทีนี้ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวน้า น้อง น้องชายอีกคนหนึ่งเพิ่นดอกค่ะ เลี้ยงปันลูกกัน พ่อครูเขาเจ้า อ่า ไทเขาเจ้านี่ ไทพวกแม่นี่เขาเจ้าสิดูแลกันแบบนี้นะคะ ผู้ใดอันนี้ก็เบิ่งกันนะนะ เหมือนแม่สอนพวกหนูนี่ล่ะว่าให้เบิ่ง เบิ่งกันอยู่ในบ้าน บ่ให้ทิ้งกันจั่งซี้นะ ผู้ใดมีก็ให้เบิ่งกัน บ่ให้หวงของ บ่ให้แพงของใส่กันนะคะ อันนี้ก็ตัดแล้วแล้วค่ะนี่ แล้วแล้ว เริ่มเก็บทรงเก็บหยังหวีเบิ่งละ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ล่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางหลังเนาะ เสร็จแล้ว ทางหน้าก็เฒ่าแล้วนี่ หล่อบ่ค่ะ